ค่ะ การทักทายในภาษาจีนนะคะ สามารถทักทายได้อย่างหนึ่งนะคะ นอกจากคำว่าหนีค่ะ ก็คือการเรียกคนที่เราต้องการทักทายค่ะ อย่างเช่น เราเรียกอีกฝ่ายหนึ่งที่มีหลายคนเนี่ย เราก็เรียกเขาว่าอะไรคะหนีมันหนีมันเติมข่าวเข้าไปค่ะ กลายเป็นหนีมันข่าว เราต้องการเรียกทักทายสวัสดีคุณครูค่ะ คุณครูคือคำว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อเติมข่าวเข้าไปอีกก็จะกลายเป็นเหล่าชื่อข่าวเหล่าชื่อข่าว หรือเราทักทายค่ะ คนที่มีจำนวนหลายคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามของเรา เราเรียกเขาว่าพวกคุณใช่ไหมคะ ภาษาจีนเนี่ยใช้คำว่าหนีมันหนีมันดังนั้นเติมข่าวเข้าไปด้านหลังอีกค่ะ ก็จะกลายเป็นคำว่าหนีมันข่าวหนีมันข่าว หรือบางทีอาจจะได้ยินที่โรงเรียนนะคะ คุณครูเรียกนักเรียน หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียกกันเองก็ได้นะคะว่าถงเฉียถงเฉียเติมข่าวเข้าไปก็จะกลายเป็นถงเฉียข่าว หรือถงเฉียมันข่าวถงเฉียมันเนี่ยก็คือเพื่อนนักเรียนที่มีหลายคนค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเจอคุณครูตอนเช้านะคะ ก็ทักทายคุณครูได้เลยค่ะ นอกจากหนีข่าวก็เป็นอะไรคะเราชื่อข่าวเราชื่อข่าวเราชื่อก็จะทักทายกลับมาหาเราว่าหนีข่าวนั่นเองค่ะ
ถ้าใครอยากจะเรียนภาษาจีนนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อครูพี่ปามาได้เลยค่ะ你学会了吗？